เปาโลกันน็อคปลดล็อกเรื่อง Health Health EP นี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวใกล้ตัวครับนั่นคือเรื่องราวของวัคซีนนั่นเองแต่ละช่วงวัยแต่ละอายุก็มีวัคซีนที่จะต้องจำเป็นต้องฉีดแตกต่างกันครับรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปถามคุณหมอกันเลยครับ ไป คุณหมอสวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ อ้าวคุณหมอแนะนำตัวกับคุณผู้ชมหน่อยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงสุชยาชมรัตนสุวรรณนะคะ เป็นแพทย์ประจำศูนย์ตรวจสุขภาพโรงพยาบาลเปาโลเกษตรค่ะ
คุณหมอชื่อเล่นชื่ออะไรนะครับ
ชื่อจีค่ะ
คุณหมอจีโอ้โหคุณหมอจีเหมือนแบบว่าหลุดมาจาก Korea นะฮะเคป๊อปเลยนะฮะโอ้โหสวยมากเลยน่ารักมากเลยคุณหมอครับมาถึงเรื่องวัคซีนหน่อยเรารู้กันอยู่แล้วว่าวัคซีนเนี่ยฉีดไปเพื่อป้องกันโรคต่างๆอยากจะลงรายละเอียดนิดนึงว่ามันมีทำอะไรเราถึงจำเป็นต้องฉีดครับ
ขอบคุณค่ะ ก็จริงๆวัคซีนจะเป็นการป้องกันก่อนจะติดโรคอะค่ะ ก็จะมีวัคซีนตามหลายแบบตามช่วงอายุตามช่วงวัยค่ะ ก็คร่าวๆวัยเด็กก็จะมีอยู่แล้วตามที่เวลาผู้ปกครองพาเด็กไปค่ะ ส่วนมากก็จะเป็นพวกคอตีบบาดทะยักไอกรนที่เรามีกันอยู่แล้วตั้งแต่เด็กถัดมาจะเป็นพวกวัยรุ่นวัยรุ่นเนี่ยตอนนี้ก็จะเน้นย้ำเป็นพวกของ
ครับ
HPV ก็ฉีดได้ตั้งแต่อายุ15 ปีเลย
HPV มะเร็งปากมดลูก
ใช่ก็ข่าวปัจจุบันก็มี ตอนนี้ก็สำคัญเหมือนกันค่ะมะเร็งปากมดลูกต่อมาเป็นพวกวัยทำงานพวกเนี้ยค่ะก็จะเป็นเน้นเป็นพวกของไข้หวัดใหญ่ค่ะแต่จริงๆไข้หวัดใหญ่ก็ฉีดได้ตั้งแต่ช่วงวัยรุ่นได้เหมือนกัน
อ่าฮะ ครับ ครับแล้วก็ผู้สูงอายุล่ะครับ
ผู้สูงอายุก็จะเพิ่มขึ้นมาก็ยังมีตัวไข้หวัดใหญ่อยู่ที่เน้นทุกปีแล้วก็จะเพิ่มเป็นพวกของปอดอักเสบหรือว่าเป็นพวกงูสวัดพวกเนี้ยค่ะเพราะว่าคนผู้สูงอายุตอนพออายุมากขึ้นภูมิมันจะตกลดลงก็จะมีโอกาสเสี่ยงกับโรคพวกนี้มากกว่าในวัยทำงานค่ะ
อ่า อือฮึ ก่อนที่จะมาฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่เราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างครับคุณหมอแล้วพอฉีดแล้วมีผลข้างเคียงอะไรบ้างครับ
จริงๆก็จะเหมือนกันทุกๆวัคซีนเลยค่ะก็เตรียมร่างกายให้พร้อมพักผ่อนให้เพียงพอพยายามอย่าอดนอนเงี้ยค่ะแล้วก็พยายามอย่าเป็นไข้หรือว่าถ้ามีอาการผิดปกติยังไงสามารถแจ้งพี่พยาบาลก่อนได้แล้วก็หลังฉีดเนี่ยค่ะก็อาจจะมีอาการปวดบวมแดงร้อนบริเวณที่ฉีดได้ก็เป็นอาการปกติที่หายได้เองค่ะแต่ว่าถ้าอาการมันผิดปกติมากขึ้นนานอะไรอย่างเงี้ยค่ะสามารถมาตรวจเพิ่มเติมที่โรงพยาบาลได้ตลอดค่ะ
อืม อืมก็คือไข้หวัดใหญ่เนี่ยมันจะอยู่ได้ประมาณปีหนึ่งเต็มที่เราปีต่อปีเราก็ต้องมาฉีดทุกปี
ใช่ค่ะ ใช่เพราะว่าสายพันธุ์มันจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วค่ะตัวที่ฉีดไปปีที่แล้วก็จะไม่ตรงกับสายพันธุ์ของปีนี้
อ๋อ ถ้าเราไม่ได้ฉีดความรุนแรงมากน้อยยังไงบ้างครับคุณหมอถึงชีวิตไหม
ถ้าจริงๆถ้าเป็นคนวัยทำงานนะคะอาจจะไม่ได้เห็นผลมากแต่ว่าจริงๆอาจจะเน้นในพวกของผู้สูงอายุหรือว่าผู้ที่มีโรคประจำตัวค่ะเช่นแบบมีเบาหวานหรือว่ามีโรคปอดเนี่ยค่ะเพราะว่าถ้าเป็นทีนึงมันมีโอกาสที่จะแบบ
อะฮะ
admit เข้าโรงพยาบาลแล้วก็มีโอกาสเสียชีวิตได้ค่ะ
อืมแล้วที่โรงพยาบาลมีคนมาฉีดวัคซีนเยอะไหมครับ
จริงๆมีตลอดทั้งปีค่ะแล้วก็จะมีเยอะช่วงที่เขาเปลี่ยนออกมาใหม่เช่นพวกเดือน4เป็นต้นไปค่ะเดือนเมษายนเป็นต้นไปเขาจะเปลี่ยนสายพันธุ์ออกมาใหม่ก็ส่วนมากคนก็จะเน้นมาสายพันธุ์ใหม่ต้นปี
อืม แล้วช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนด้วยเนาะอาจจะเป็นช่วงระบาดของพวกไข้หวัดนี่เนาะคุณหมอเนาะคุณหมอฝากนิดนึงครับสำหรับคนที่อยากจะมาฉีดนะครับที่โรงพยาบาลเปาโลเกษตรเชิญเลยครับ
ใช่ค่ะ ใช่ เกษตรค่ะ ก็อยากจะฝากถึงทุกคนนะคะอยากจะให้มาดูแลสุขภาพกันก็การฉีดวัคซีนเป็นการป้องกันล่วงหน้านะคะแล้วก็สามารถลดความรุนแรงของโรคได้แล้วก็เรามีวัคซีนหลากหลายให้เลือกก็สามารถเข้ามาสอบถามหน้างานหรือว่าเข้ามาสอบถามแพทย์ได้ถ้ามีตรงไหนสงสัยหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องการเตรียมตัวหรือว่าอาการหลังฉีดอะไรเงี้ยค่ะก็สามารถถามคุณหมอตอนที่ฉีดได้เลยหรือว่าถามพี่ๆพยาบาลทุกคนก็พร้อมให้คำแนะนำค่ะ
ฝากด้วยนะครับ คุณหมอขอบคุณมากครับ คุณหมอจีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่ดูคลิปนี้แล้วยังไม่ได้ฉีดวัคซีนนะครับผมขอเชิญชวนนะครับมาฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาลเปาโลเกษตรนั่นเอง ที่นี่มีบุคลากรทางการแพทย์คอยให้บริการพร้อมกันนั้นต้องบอกเลยว่าคุณหมอมือเบามากครับไม่เจ็บเลยครับผมยังไงผมฝากด้วยนะครับสำหรับยกหน้าครับเปาโลกันน็อคปลดล็อกเรื่องเฮลท์จะพาไปติดตามเรื่องอะไรห้ามพลาดนะครับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ